คิดไปก็เหมือนใจคน วกวนไม่มีสัจจา นี่หรือใจคน ไม่พ้นสัจธรรมดอกนา หากบุญหนุนนำพามา สัญญาคงไม่เป็นมัน
อ่ะเดินหน้าไป สักครู่นะครับแม่ ให้อาหารย่อยแป๊บหนึ่ง
ลมพัดวนคิดฮอดลุงพลคนอำเภอวานอน กลับคืนถิ่นสกลนครอำเภอวานอนบ้านเกิดลุงพล บ่ลืมถิ่นที่จากมากกอกบ้านนาภูผาเหล็กไฟ จากมาด้วยความอาลัยมาฝากหัวใจไว้อยู่จำปาดง ลมพัดแหงหอมผักขะแยงจากโคกน้องนา ลุงพลคนพัฒนาเป็นปราชญ์อาสาพัฒนาชุมชน ยูทูบทุกคนอาสาเดินโคกน้องนาเคียงข้างลุงพล ทำเกษตรพอเพียงไว้เลี้ยงตนพวกเราทุกคนรักสามัคคีพวกเราทุกคนรักสามัคคี ลุงพลคนเทือกเขาภูพาน ถิ่นหนองหานผาแดงนาไล ชัยพลป้าแตนเคียงกายสู้ต่อไป ให้ถึงฝั่งฝัน
เดี๋ยวจะพาแดนกระจาย
จำปาดงเฮามาโฮมกัน มาห่วมสร้าง
เอาล่ะ
พัฒนาชุมชน ถิ่น
เมนูวันนี้นะครับ
เรือล้น
ที่หมด
ไทยสกล
คือผัดซีอิ๊ว อร่อยมาก ผัดหมี่และผัดซีอิ๊ว ที่ที่ผัดที่นี่นะครับ มีโคราชเหมือนกัน โอ้ ผมก็มองว่าผัดซีอิ๊ว อ๋อ อันนี้โคราชไม่เผ็ดอันนี้โคราชเผ็ด อืม โอ้ยผมก็ดีใจนะว่านี่หมดก่อน ที่นายเทรวมครับ นี่มาเทอยู่นี่ อ๋อโอเค มะนาวนี่ขายดีเนาะ ผักหวาน หมด ต้มไก่บ้านยัง ส้มตำก็ยัง ขนมจีนนะครับแสดงว่ามาวันนี้นะครับมาวันนี้ส่วนใหญ่แล้วไม่กินเส้นนะครับ ไม่กินเส้น ไม่กินเส้นนะครับยังเท่าเกือบเท่าเดิมเนาะ
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนล สมรชาแนล
นะขนมจีนยังเท่าเดิมอันนี้กระติกข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียว ก็ยังยังยังมีนะครับอาหารยังมีนะครับอันนี้ข้าวสวยข้าวสวยนี่ ไม่ยุบเลยไม่มีใครทานข้าวสวยเลย อ๋อ หรือว่าเขาตักตรงนี้ โอ้ตักที่หม้อ ไม่ตักที่กระติกตักที่หม้อ อันนั้นต้มไก่นะพี่ อายุเยอะอย่ากินเยอะนะไก่นะ หรือหรือพี่จะกินตีนก็ได้อยู่ข้างๆอ่ะ